บอยรถบ้านสวัสดีครับแหมวันนี้ยืนแอคเลยต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถโฉมเนี้ยจะต้องเป็นรถเกียร์ออโต้ถึงจะขับขี่สนุกแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้รถคันที่ผมจะมาแนะนำหรือรีวิวก็เป็นเจ้า Honda Brio Amaze เขาเรียกว่ารุ่นนี้เรียกแบบว่าสี่ประตูแล้วก็ความพิเศษของรถคันนี้ไมล์น้อยเพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับ เป็นเกียร์ manual เฮ้ยอย่างที่บอกครับเขาบอกว่าต้องเป็นเกียร์ออโต้นะถ้าเก๋งเป็นแบบนี้แต่เราจะมาลองขับกันดูว่าเฮ้ยเจ้าเกียร์คันเนี้ยที่เป็นเกียร์ manual เนี่ยมันจะขับสนุกเหมือนกับรถใหญ่ๆเหมือนกับรถกระบะหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลย เก๋งเล็กนะเครื่องยนต์ พันสองร้อย แต่ขับสนุกอัตราเร่งต่างๆค่อนข้างโอเคเลย ใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยรถเล็กแล้ว มันเป็นรถเล็กแล้วมันจะขับสนุกเหรอ ผมบอกเลยว่าคุณเปลี่ยนความคิดนี้ได้เลยคันนี้นะ Honda Brio Amaze คันนี้บอกได้เลยว่าไม่น้อยหน้าทั้งมีโหมดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco ที่สำคัญคันนี้ไมล์ยังน้อยอีกด้วยใครที่กำลังอยากได้รถเก๋ง แล้วผ่อนไม่สูงผ่อน สี่พัน กว่าบาทกับเก๋งเล็กเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Honda Amaze ที่หลายคนคิดว่าเฮ้ย มันจะดีหรือ ผมบอกเลยว่าต้องลองคันนี้ ใครได้ไปเป็นเจ้าของไม่ผิดหวังบอกว่ารูปลักษณ์ภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ย ดูแยกกันไม่ออกเลยว่าคันไหนเป็นเกียร์ธรรมดาคันไหนเป็นเกียร์ออโต้อย่างคันนี้ก็มีถุงลมนิรภัยสองจุด ในส่วนของแน่นอนพวงมาลัยผู้ขับขี่แล้วก็ทางด้านหน้าคอนโซลหน้าของผู้โดยสารคอนโซลหน้าสังเกตนะก็จะให้รูปลักษณ์ แนวสปอร์ต สไตล์ของของเขาเลยแหละ เป็นคอนโซลสีน้ำตาลตัดสีดำสังเกตนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับเป็นลายพลาสติกขึ้นรูปคล้ายๆลายไม้เลย แล้วก็นี่นะแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบ manual ตัวเครื่องเสียงเนี่ยก็รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะสังเกตได้นี่มีพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ยู เอส บี อยู่ทางด้านล่างของตัวรถ โอเคครับก็ไปลองขับมาบอกเลยว่าขับสนุกเห็นไหมครับใครที่อยากมาลองขับอย่าลืมนะครับบอกไปแล้วว่าร้านบอยรถบ้านเนี่ยให้ลองขับรถทุกคันได้ก่อนตัดสินใจซื้อแล้วก็นะบอกปกติทุกๆคลิปเนี่ยเราจะรีวิวว่าลักษณะของโครงสร้างรถเป็นยังไงนะครับตะกี้ ตอนที่ขับเนี่ยผมแนะนำภายในของตัวรถไปแล้วเดี๋ยวเรามาบอกภายนอกของตัวรถเลยนะครับความสวยที่โดดเด่นของเขาก็แน่นอนนะครับกระจังหน้านี่ครับเป็น Honda แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมเนาะนี่ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกเข้ามาแต่อย่างที่บอกนะล้อแม็กเนี่ยก็เป็นลาย ที อี โอ้สวยงามทั้งสี่ล้อเลย อย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้เป็นแบบ สี่ ประตู สังเกตปกติ Honda Brio เนี่ยก็จะมี Brio กับ Brio Amaze ธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบ ห้า ประตูนะครับหรือแบบแฮชแบ็กส่วนเจ้าคันนี้จะเป็นแบบซีดานหรือเรียกว่า สี่ ประตูนั่นเอง เห็นรถไปแล้วลองขับไปให้ดูแล้ว แล้วอยากจะจับจองเจ้า Honda Brio Amaze คันนี้ไปเป็นเจ้าของถามว่าบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าราคาน่าสนใจอย่างแน่นอนคันนี้ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นฟังไม่ผิด สี่พัน กว่าบาทสำหรับการเป็นเจ้าของ Honda Brio Amaze ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร น่าสนใจมากเลยนะครับคันนี้ แต่ถ้าซื้อนะครับบอยรถบ้านขายอยู่เพียง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับการเป็นเจ้าของ Brio คันนี้พลาดไม่ได้นะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ ห้า หรือเบอร์พี่ม่อนนั่นเองนะครับ หรือจะติดตามในช่อง YouTube ของบอยรถบ้านกับรถคันอื่นก็ได้วันนี้นะขับสนุกเร้าใจต้องคันนี้เลย Brio Amaze